หากคุณกำลังมองหาทรัพย์ที่ให้ได้มากกว่าคำว่าบ้าน ที่นี่คือโอกาสที่ไม่ควรมองข้าม ทาวน์โฮมบนทำเลที่มองเห็นง่าย เข้าถึงสะดวก รายล้อมด้วยผู้คนและกิจกรรมตลอดวัน ตอบโจทย์ทั้งการลงทุน การค้าขาย หรืออยู่อาศัยในระยะยาว เป็นพื้นที่ที่พร้อมต่อยอดมูลค่าในอนาคตอย่างแท้จริง นี่คือทาวน์โฮม สาม ชั้น บางแขม นครปฐม โดยหลังเนี้ยตั้งอยู่ที่ตำบลบางแขม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม แถมตัวทาวน์โฮมยังใกล้กับแมคโคร นครปฐม ใช้เวลาเดินทางแค่ เจ็ด นาที เซ็นทรัลนครปฐม ใช้เวลาเดินทาง แปด นาที โลตัส นครปฐม ใช้เวลาเดินทาง สิบ นาที องค์พระปฐมเจดีย์ใช้เวลาเดินทาง สิบสาม นาที และ Big C Place นครปฐม ใช้เวลาแค่ สิบสาม นาที จะใช้ชีวิตก็ดี ทำงานก็ง่าย ทำธุรกิจยิงปังครับ หลังนี้ได้เนื้อที่ดินกว้างถึง สิบห้า ตารางวา ส่วนพื้นที่ใช้สอยกว้างถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันภายในอาคารประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ที่จอดรถ ภายในบ้านกว้างมากครับ งานเนี้ยบทุกจุดมีห้องโถงหลักกว้างมาก สามารถใช้งานได้หลากหลาย นอกจากนี้บ้านหลังนี้ยังได้รับการปรับเรื่องระบบไฟฟ้าและระบบประปา พร้อมอยู่แน่นอนครับ ถ้าคุณอยากมีบ้านดีๆแบบนี้ เรายังมีให้เลือกอีกเพียบ เรารีโนเวทบ้านขายมาแล้วมากกว่าพันหลัง หากคุณสนใจโซนไหนอยากมีบ้านฟังก์ชันแบบไหน คอมเมนต์มาได้เลยครับ